ใส่ครับ โอ้ น่ากินเนอะโอ้โหสุดยอดเลยอะ
เนื้อหมูเขาจะเหนียวเหนียวหน่อย ส่วนซอสเขาก็จะเค็มๆอ่ะ ไข่ก็จะนุ่มๆ อืม ก็ ใช้ได้
ไข่นุ่มมาก มันมาก มันไข่อ่ะ มีความละมุนของไข่แล้วก็ เนื้อหมูเขาเข้มข้นดีนะ อันนี้เนี่ย เรามากินที่ห้าง ไดเวอร์ซิตี้ ชื่อร้าน คัตสึเดมอน มันเป็นรูปเหมือนระฆังของโดเรมอนตรงตรงคอโดเรมอนเลยอ่ะ อร่อย เป็นอาหารที่ number one ของที่ร้านเขาเลยนะ เราก็เลยสั่งราคาทั้งหมดเนี่ย เจ็ดร้อยแปดสิบเยนอ่ะ อร่อย
เนี่ยข้าวหน้าเทมปุระโอ้โหน่ากินมากเลยอะ
นี่กุ้ง มาชิมกุ้งเทมปุระกันก่อน
กุ้งเบลเริ่มเลยอะ
ยาวมาก อืม อืมเนื้อ เนื้อกุ้งเขาจะ เด้งครับแล้วก็ มีความเป็นกุ้งเลยเหมือนกับกินกุ้งสดๆเลยอะค่ะ ส่วนซอสเขาก็จะเค็มหน่อย ก็อร่อย ต่อมาเป็นเนื้อปลานะครับ ใหญ่มาก ปลาเขาจะ นิ่ม นิ่มมากเลยอะครับ แล้วส่วนแป้งเขาจะกรอบๆก็อร่อยเหมือนกันครับ
อันนี้เป็นเนื้อกุ้ง อันนี้คือหัวไชเท้าดอง อันนี้อร่อย เพราะว่า ตอนที่ไปซื้ออะ เห็นคนญี่ปุ่นอ่ะ เขาตักอันนี้เยอะมาก ก็เลยเลียนแบบ กินคู่เลยอร่อยมาก กินคู่สาหร่ายแล้ว อืม มีไข่ซ่อนอยู่ข้างในด้วยเนี่ย น้องใส่พริกไปนิดนึง โอ้ ไข่นุ่มๆอ่ะ นุ่มเด้งอ่ะ
อืมนั่นแหละช้า
ไข่ทอดมาพอดีเลยอ่ะ ไข่นุ่มมาก อันนี้อร่อย พริกหยวกทอด อืม กินแก้เลี่ยน อันนี้อร่อยมากค่ะ อะไรอ่ะ เป็นลูกเต๋า ดูนะ ดูเนื้อปลาหมึกนะ มันหั่นเป็นลูกเต๋าอย่างนี้ใช่ไหม เขาหั่นเป็นลูกเต๋าอย่างนี้ แต่ นึกว่ามันจะเหนียวนะ ไม่เหนียวเลยอะ นุ่มมาก นุ่มมาก ปลาหมึกนุ่มมาก อร่อย เป็นปลาหมึก หลายอย่างที่ใส่มาก็คือเนื้อปลา ชามนี้คุ้มนะ ได้ทั้งปลากุ้ง ไข่
หนึ่งพันเยน
อันนี้ราคาอยู่ที่ เก้าร้อยแปดสิบ เยน อืม ปลาอร่อยอ่ะ แต่กัดทุกคำหอมน้ำมันงา อันนี้รอนานมาก ตอนไปสั่งเข้าคิวนานมากเลย แล้วกว่าจะได้นี่ นานกินข้าว ร้านแรกที่เราสั่งไปอ่ะ คือสั่งจ่ายเงินทอนยังไม่ทันเสร็จแล้วข้าวเสร็จแล้ว แต่อันเนี้ยนั่งรอนานมาก เข้าคิวก็นาน อันนี้อร่อยค่ะ คุ้ม ถ้ามาที่ Diver City นี้แนะนำร้านนี้เลยนะ เออ แต่ชื่อร้านอะไรก็ไม่รู้อะ ชื่อร้านอะไรก็ไม่รู้อะ ถัดจากร้าน ร้านแรกไปอะ สองร้าน ก็คือร้านเนี้ย คนจะเข้าคิวเยอะมาก โอ้